มาเที่ยวจังหวัดเลยนะคะ มาเที่ยวจังหวัดเลยโหมีของกินเยอะแยะเลยนะคะเช็คอินที่เลยวิลเลจนะคะ ห้องพักดีมากๆเลยราคาแค่900นะคะโอ้ วัสดุอุปกรณ์ในห้อง top มากๆเลย เรียกได้ว่าเขาได้กี่ดาวไม่รู้นะ แต่ว่าวัสดุที่เขาใช้นะประมาณ4ดาว5ดาวได้เลยเนาะ ก็ โอ้แม้แต่ฝักบัวนะคะ <laughs> ดูอุปกรณ์เนาะมีไดร์ให้ด้วย แม้แต่ฝักบัวนะยังละเอียดเลยเอออันนี้ไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้อวยเนาะแต่ว่าติอยู่นิดเดียวนะคะ เก้าอี้มีตัวเดียว <laughs> นะคะ ก็ขอเพิ่มเก้าอี้ก็ได้เนาะเพราะว่าที่จังหวัดเลยนะคะ ที่จังหวัดเลยเนี่ย มีถนนคนเดินนะคะ ซื้ออาหารเข้ามาทาน อีกหนึ่งท่านได้ยืนนะคะ <laughs> อีกหนึ่งท่านนั่งทานมันก็เหนื่อย ดูในห้องมีตู้เย็นมีกาแฟให้นะคะ มีรองเท้าให้เรียบร้อยเลยราคาแค่ 900 บาท วัสดุอุปกรณ์โอเคมากๆเลยนะคะ
มาเที่ยวเหรอคะ
อ๋อวันนี้เฮียพามาเที่ยวนะคะ
ห้อง
อ๋อวันนี้เฮียพามาเที่ยว
ห้องเป็นไงบ้าง
ห้องโอเคเลยครับห้องดูดีแล้วก็น่าจะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อราคา900ครับแล้วไม่แพงนะมีอาหารเช้า
เท่าไหร่นะ900หรือ 500นะ
900ครับ
900 เหรอโอ้
แพง
เราก็เลย
มี
สมราคาเนาะ
ต้องอย่าลืมนะคะแวะไปที่
ตามมาตรฐาน
มีห้องให้ด้วยนะโอ้ยมีตู้
ถนนคนเดินนะคะจริงๆร้านอาหารอร่อยเยอะมากแต่ว่ามาช่วงกลางวันแล้วมันไม่ค่อยเปิดเนาะ
เสื้อผ้าให้ด้วย โอ้สุดยอด
ก็เลยได้มีโอกาสไปเดินที่ถนนคนเดินนะคะ บอกได้เลยว่าอุ๊ยอาหารหลากหลาย ถึงจะเป็นจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่อาหารหลากหลายมากและถูกมากด้วยนะคะ ซื้อไข่หมึกเข้ามานะคะไข่หมึก50 บาท แล้วก็มีปูด้วยนะคะ ปู 60 บาทไม่อยากจะเชื่อเลยข้าวจี่อร่อยมาก 10 บาทนะคะ บอกได้เลยว่ามาเที่ยวเลยนะคะ จะแวะมาที่เลยวิลเลจก็ได้นะคะ อาหารอร่อยถูกปากนะคะ อร่อยมากๆเลยไทยเที่ยวไทยเงินทองไม่รั่วไหลนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเลยเนาะก็แวะมาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็คือรีวิวตามสภาพจริงที่ได้ไปพักที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ได้ไปเดินถนนคนเดินนะคะ ก็ อาหารเยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สินค้าอาหารเขาหลากหลายนะ อาหารเขาหลากหลาย ซึ่งมันก็ไม่ได้ยาวมากแต่ชอบข้าวจี่มากอร่อย อร่อยมาก 10 บาท